ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม หลุดข้าวพันธุ์ครับแปลงนี้ที่แรกว่าจะเกี่ยวข้าวพันธุ์ คนตรวจแปลงเข้ามาดูเขาว่ามันเป็นแบบไอ้เนี่ยรวงแห้งๆเนี่ยขาวๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างมีเยอะเขาเลยไม่เอาหลุดอีกหนึ่งแปลงครับ ขายตลาดราคาน่าจะสวยๆ แต่ค่อนข้างสมบูรณ์กว่าแปลงที่เกี่ยวไปฮะ อากาศก็ครึ้มแต่เช้าเลยครับวันนี้ สวยๆเลยครับข้าว จริงๆคนตรวจแปลงเขานัดเกี่ยวพรุ่งนี้ครับแต่มัน เขาไม่เอาไง เราก็ไม่รู้ทำไงเราก็เล่นซะเลย แต่ก็รอฟังราคารอฟังไอ้ น้ำหนักกันครับ ว่า จะได้ยังไงแต่ก็ไม่แน่นเท่าไหร่ครับยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอได้พอใช้ได้ สวยๆอยู่ครับ ความชื้นก็น่าจะมีหน่อยฮะวันนี้โอ้โหแดดไม่ออกเลยนี่เที่ยงกว่าแล้วเนี่ย รอแดดไม่มาสักที โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าได้อะไรยังไงเท่าไหร่ ครับ62 ถัง5 โล เสียเจเสียต่อ เอาครับปลูก อันนู้นได้ไป2 อุ้มครับวนอันนี้แล้วก็ลงอันนู้นเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็ลงล่างได้2 อุ้มไปแล้วฮะ แล้วก็แบ่งเขาปลูกไป62 ถัง5 โล ที่เหลือก็ขึ้นรถหมดเลยฮะ สีประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ฝนทำท่าย้อยมาหน่อย แต่ก็หยุดไปละแดดเริ่มมาแล้วฮะ ก็น่าจะพอได้อยู่ครับข้าว แต่ผมยังไม่เห็นเพราะผมไปส่งรถอีกคันหนึ่งมา เดี๋ยว พาไปดูว่าเป็นยังไง
กล้าไปแล้วนะ มึงพูดอย่างนี้กูก็ไม่ทำแล้วมึงก็ถือว่าเหมือนจบค่ากล้าไว้มึงก็หาคนมาทำ ค่ากล้า ค่าแก่ง
เนี่ยต่อ
มันต้องคืนกล้าแก่งอยู่แล้วมันต้องคืนกล้าแก่งเขาอยู่แล้วทำแปลงนี้ไงก็ต้องคืน กล้าให้ข้าวเนี้ยเอาโอ้ยแปลกหูเลย รถเลยยังไม่แรงที่หายเสียงหลังรถไปแค่นั้นนู่นที่น่ะ เตี้ยนะมรณะน่ะ
ดูข้าวบนรถฮะ เม็ดประมาณนี้ เขียวนิดๆแต่กำดูแน่นดีครับ ก็จะมีเม็ดลายนิดหน่อยฮะ อุ้มที่3นะครับอุ้มนี้ อยู่กับเฮียกืบครับ <laughs> ก็น่าจะเหลือสัก2 อุ้มจะได้ไหม ตีไปอันบนนู้น แต่ว่านู้นน่าจะไม่อุ้มก็เกือบอุ้ม อันนี้ก็น่าจะได้อุ้มครับ เดาเอานะ กะเอาประมาณ ก็อยู่ประมาณ5 อุ้มครับ10 12 11 เกียนกว่า12ประมาณนี้นะครับ นาประมาณ14 ไร่ แต่ข้าวมันอย่างว่าแหละมันเป็นรวงแห้งเยอะครับ แห้งดีจังเลยนะ เปลี่ยนลาเชนกินข้าวมาครับ ได้อันนู้นเสร็จแล้วก็นี่วนให้เรียบร้อยแล้วครับ ฝีมือเหมือนกัน คะน้าเอี่ยมด้วยฮะ นานๆได้ขับครับก็จะ เรื่อยๆหน่อย แต่พอขับได้ แต่มันจะไม่ค่อยคุ้นมือแล้วหน่อยฮะ ก็น่าเมื่อกี้ก็ลืมขึ้นไปดูข้าวเลยฮะ <laughs> นะครับอันนี้ก็น่าจะใกล้ๆโผล่แล้วฮะแล้วก็มาลงอันนี้ต่อ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าได้มากได้น้อยอะไรเท่าไหร่ฮะ ครับก็ เหลืออันนี้แหละฮะอันเดียว น่าจะได้อุ้มอยู่มั้งครับแล้วก็หน่อยนึงนะ เดี๋ยวรอชมกัน เดี๋ยวผมน่าจะมาถ่ายอีกทีน่าจะตอนรับรถเลย หรือยังไงก็ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ขอปิดคลิปเพราะว่าต้องไปรับรถอีกคันแล้วครับ
ไม่มีเสียกินหรอ